อ้ายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
ก็ฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงอ้ายมันนกเจ้า
เศร้าสาแนวตาเดียวเอาแบ่งชนแบ่งเฮาเฮาคนคือกัน
คันเว้าจังสันก็ให้ยืนยันได้บ่นา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังบอกมาอยากฟังสิเฮ็ดให้หา
หอมแก้มอ้ายได้บ่
ก็อายคนไปสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่ฮักกันแต่อ้ายหอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้
เดี๋ยวลองไปอีกรอบหนึ่ง ลองให้พี่ดู
ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ1 2 3 4 5ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหลทดสอบ
ใช่ครับอันนั้นต้องรวม โอเคแล้วลองนี้คุณพี่ลองตีแล้วอะไรแล้วชอบไหมเดี๋ยวขอออกกล้องนิดนึง ง่ายกว่า mix ไหม
ง่ายกว่า
ง่ายกว่าและเสียงชัดเจนกว่านะครับ อันนี้คือเราแนะนำในการเล่นง่ายๆแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าพี่เล่นแบบเฮ้ยอยากเหมือนดนตรีอยากเหมือนลูกเล่น option เยอะๆคือ mix คือคอ EQ อันนั้นก็จะเป็นอีก step หนึ่ง มันดีคนละแบบ อันนี้สำหรับแบบมือสมัครเล่นหรือเล่นง่ายๆ โอเค แล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่มากๆครับขอบคุณที่ท่านที่ติดตามครับ